กับเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะ ศิริกัญญาตันสกุล ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันขอเสนอ ที่จะปรับแก้ไขมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติ แห่งร่างพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 โดยปรับแก้งบประมาณเป็น 3.2 ล้านล้านบาทค่ะ โดยที่จะมีเหตุผลที่จะอธิบายให้กับเพื่อนสมาชิกฟังต่อไปค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะวันนี้ก็จะน่าจะมีกรรมาธิการและเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านที่จะอภิปรายในมาตรานี้ที่แสดงให้เห็นถึงความไม่เหมาะสมของการใช้งบประมาณในภาพรวมสูงถึง 3.28 ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็คงจะพูดถึงโครงการที่ไม่มีความเหมาะสมไม่มีความจำเป็นไขมันที่เราจะสามารถรีดได้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งโครงการที่ไม่ได้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะคะแต่ประเด็นที่ดิฉันอยากจะเสนอในวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของประมาณการรายได้ที่จะส่งผลถึงการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลในปีงบประมาณ 2564 ที่จะทำให้เราเกิดภาวะความเสี่ยงทางการคลังค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ในวาระที่ 1 ที่เราได้ข้อมูลในเบื้องต้นจากงบประมาณขาวคาดแดงนี่นะคะเราก็มีสมมุติฐานเบื้องต้นว่า เอกสารงบประมาณทั้งหมดโครงการคำขอทั้งหมดที่มีการอนุมัติให้เราได้พิจารณาการในวาระที่ 1 นั้นไม่ได้มีการปรับแก้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด ดิฉันเองเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการแล้วก็ได้รับฟังการชี้แจงจากหน่วยราชการต่างๆโดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นหน่วยจัดเก็บรายได้ ซึ่งก็ได้รับการยืนยันค่ะว่า ประมาณการรายได้นั้นไม่ได้ถูกปรับแก้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์สำนักงานเศรษฐกิจการคลังยืนยันว่าประมาณการรายได้ที่ทำขึ้นนั้นมีการทบทวนครั้งสุดท้ายในวันที่ 13 มีนาคม 2563 ณ วันนั้นสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นั้นยังไม่รุนแรง ยังไม่ได้มีการล็อกดาวน์ไม่มีการทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก ดังนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ประมาณการรายได้ที่ 2.67 ล้านล้านบาทจะสามารถเป็นไปได้จริงในสถานการณ์จริงของปี 2564 ดิฉันขอยกตัวอย่างค่ะขอสไลด์ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ ไม่ได้ทบทวนนะคะในหลังจากวันที่ 13 มีนาคมกรมสรรพสามิตได้ชี้แจงไว้ในเอกสารชี้แจงเลยว่าประมาณการรายได้ที่ 623,000 ล้านบาทนั้นถูกจัดทำขึ้นโดยมีสมมติฐานว่า GDP ยังจะโต 1.8% โดยที่กรมสรรพสามิตเองก็ทราบดีว่าหลังจากที่ได้มีการประมาณการนั้นไปแล้วมีการคาดการณ์ใหม่หลายครั้งแต่ละครั้ง GDP ก็ลดลงเรื่อยๆนะคะจากครั้งแรกๆที่เราได้ยินก็คือลบ 5.5 หลังจากนั้นก็ลบ 7.55 หลังจากนั้นต่อมาก็เป็นลบ 8 ปัญหาก็คือว่า ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ประมาณการรายได้ที่สูงเกินจริงนะคะจะส่งผลต่อขนาดของการขาดดุลงบประมาณค่ะ ตัวเลขขาดดุลงบประมาณที่ปรากฏอยู่ในเอกสารงบประมาณนั้นอยู่ที่ 623,000 ล้านบาท ซึ่ง ถ้าเราเชื่อสมมติฐานของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะก็คือถูกประมาณการมาเมื่อ GDP นั้นประมาณการว่าจะติดลบ 5.5 ในปี 2563 และจะบวก 5% ในปี 2564 แต่เมื่อสภาพัฒน์ ได้ ชี้แจงตัวเลขล่าสุดนะคะว่าคาดการณ์ว่าในปี 2563 นั้น GDP จะติดลบมากขึ้นเป็นลบ 7.55% และ GDP ปี 64 ถึงแม้ว่าจะโต 5% แต่ขนาดเศรษฐกิจนั้นก็ยังจะไม่สามารถขยายตัวไปเท่ากับในปี 2562 ได้ ฉันเลยจะทำประมาณการรายได้ขึ้นมาอีก2กรณีนะคะโดยใช้สมมุติฐานของการเติบโตเศรษฐกิจนะคะที่มีการอัปเดต ก็พบว่าตัวเลขขาดดุลงบประมาณนั้นอาจจะสูงถึง 900,000 ล้านบาท สมมติฐานของดิฉันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้แต่ว่าจากที่เราได้สอบถามกับทางกระทรวงการคลังจากทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังว่าได้มีการคาดการรายได้ใหม่หรือไม่และถ้ามีให้ส่งเอกสารให้กับกรรมาธิการก็ไม่ได้มีการตอบคำถามนี้กับทางกรรมาธิการมานะคะ ปัญหาก็คือว่าถ้า การขาดดุลงบประมาณนั้นสูงไปถึง 800,000 ถึง 900,000 ล้านบาท ผลกระทบที่ตามมาก็คือว่าเพดานการกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลตามพรบริหารหนี้สาธารณะ ปี 2548 ที่กำหนดไว้ว่าเราสามารถกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลได้ 20% ของงบประมาณรายจ่ายบวกอีก 80% ของงบประมาณคืนต้นเงินกู้ จะทำให้เราสามารถกู้ได้เต็มแม็กซ์เลยได้ที่ 736,392 ล้านบาท เท่ากับว่าจะมีส่วนของงบประมาณรายจ่ายที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินมาจากไหน ถึงแม้ว่า ตัวเลขขาดดุลจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ดิฉันได้โชว์ในสไลด์นี้ก็ตามแต่ว่าโอกาสที่การขาดดุลนั้นจะสูงทะลุเพดานก็มีมากเพราะว่า ตามตัวเลขเอกสารงบประมาณที่ 623,000 ล้านบาทมีช่องว่างให้เราสามารถขาดดุลเพิ่มเพียงแค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้นซึ่งเท่ากับว่าถ้าเก็บรายได้พลาดเป้าไปเพียงแค่ 4% ของ GDP ก็จะทะลุเพดานเงินกู้นี้แล้ว และเพดานกู้นี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพดาน แบบกรอบวินัยการเงินการคลังที่ ประธานคณะกรรมการนโยบายวินัยการเงินคลังจะสามารถมาปรับแก้ได้อย่างง่ายเพราะว่ามันถูกเขียนไว้ในพรบต้องแก้ไขพรบในมาตรานี้เท่านั้น จึงมี3ทางเลือกค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ทางเลือกแรกนะคะ ในมาตรา 21/1 ก็ได้มีการพูดถึง การกู้เพื่อบริหารจัดการกระแสเงินสดนะคะแต่วงเงินก็น้อยมากเพียงแค่ 3% ของงบประมาณรายจ่ายเท่านั้น ก็คือตกไม่ถึงแสนล้านบาทนะคะและต้องชำระคืนภายใน120 วันเนื่องจากเป็นการกู้ยืมระยะสั้นเท่านั้น อย่างที่ฉันแสดงให้เห็นแล้วว่าถ้ากู้ไม่ถึงแสนล้านก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะช่วยปิดช่องว่างของการขาดดุลที่เพิ่มขึ้นได้ ทางเลือกที่2ก็คือออกพรก.เงินกู้อีกครั้งออกพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินอีกรอบหลังจากที่เราได้ทำไปแล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในวงเงิน1ล้านล้านบาท รอบแรกก็ยังพอเข้าใจได้ว่าประเทศชาติเกิดวิกฤตและจำเป็นต้องใช้เงินในการเยียวยา ในการแก้ปัญหาแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้ากู้รอบ2เพียงเพราะว่าความผิดพลาดในการประมาณการรายได้ของรัฐบาลที่มีโอกาสหลายครั้งหลายหนที่จะทบทวนให้สอดคล้องกับสถานการณ์แต่ไม่ทำ มันจะสร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับระบบเศรษฐกิจค่ะ ทางเลือกที่3ที่เหลืออยู่ ก็คือการตัดลดงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ลง ให้เหลือ 3.2 ล้านล้านบาท วิธีนี้ก็จะทำให้การขาดดุลงบประมาณนั้นปริ่มกับเพดานที่เราจะสามารถกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลได้โดยที่เราจะสามารถที่จะเสริมสภาพคล่องได้ด้วยเงินกู้ระยะสั้น 120 วันที่กฎหมายสามารถให้เราทำได้และจะเป็นทางออกทางเดียวของประเทศให้พ้นจากความเสี่ยงของการคลังของประเทศในครั้งนี้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ